ที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะครับปี 2553 วันนี้เรามาที่สวนคุณลุงตีนะฮะที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะซึ่งวันนี้จะขออนุญาตนะฮะมาทดสอบทดลองดูซิว่านะครับซึ่งปุ๋ยดอกคูณนี่เป็นอย่างไรกับยางของเขตจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะฮะซึ่งเราจะ ประธานขอ สัมภาษณ์คุณลุงนะฮะคุณลุงช่วยแนะนำตัวหน่อยนะฮะสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมชื่อนรินทร์จินทรสมบูรณ์
ครับ
เป็นนายกสมาคมของจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
เมื่อ สัก10 ปีมานี้ก็ได้เริ่มปลูกยางอยู่ประมาณสัก2,000 ไร่
2,000 ไร่นะฮะครับผม
ครับ
คือยาง 2,000 ไร่เปิดกรีดทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับคุณลุงครับผม
ตอนนี้ได้เปิดเกตอยู่ประมาณสัก500 ไร่ฮะ
500 ไร่แล้วที่เหลือนี่ประมาณก็ลอยถัดๆกันไปใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับใช่
ครับอ๋อ2,000 ไร่นี่คุณลุงประสบปัญหาอะไรมั่งครับนะฮะช่วงที่เปิดกรีดนี่ที่ผ่านมาฮะ
ก็ ช่วงเปิดกรีดที่ผ่านมาก็มันปัญหาว่าพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เราแห้งแล้งนะฮะ
ครับผม ครับ ฝนตกน้อยว่างั้นเถอะ
ฝนตกน้อยแล้วก็
ครับผม
มียางตายแห้งตายยืนต้นแบบเนี้ยมันจำนวนมาก
อืม ครับ จำนวนมาก
ครับ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมฮะสมมติ100 ต้นนี่ตายแห้งหรือตายนึ่งหรือว่า ยางหน้าตายก็ได้นะฮะประมาณ 100 ต้นนี่สักกี่ต้นครับคุณลุงครับ
ครับครับ ก็ในอย่างแปลงนี้ของเราแปลงเนี้ย70
ครับ
ไร่นะมีตายต้นอยู่ประมาณสัก100
70 ไร่
ต้น
100 ต้นนะฮะ70 ไร่นะฮะ
ครับ
70 ไร่ผมเข้าใจว่านะฮะไร่หนึ่งตกของคุณลุงตกประมาณปลูกหมายถึงว่าปลูกประมาณสักกี่ต้นนะฮะโดยถัวเฉลี่ย80 ต้น
76 ต้น
76 ต้นนะฮะอันนี้คือยางของคุณลุงนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ปลูก1ไร่ประมาณ78 ต้นนะครับ
ครับครับ
นะซึ่งมียางหน้าตายอยู่ก็พอประมาณนะฮะซึ่งวันนี้เรามีโอกาสนะฮะปุ๋ยดอกคูณนะฮะดอกคูณเพิ่มคูณนะฮะเรามามีโอกาสมาทดลองให้ดูวันที่1พฤษภาคมวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ปีนี้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะโดยดูจากข้างล่างเนี่ยเราเห็นว่าวิธีการใส่ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยลงไปแล้วนะคุณลุงนะครับ
ครับ
จากนี้ไปประมาณ 20-30 วันเราจะเอาแชมเปญมาเปิดที่นี่นะคุณลุงนะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับถ้าเป็นไปได้ก็
ฮะแล้วเรา มากรีดดู นะฮะแล้ว เปิด นะครับผม
คิดว่ายินดีที่จะส่งเสริมช่วยแนะนำเกษตรกร
ครับ ครับผม ครับผมครับ
ที่รู้จักกันดีให้มาแนะนำมาใช้ปุ๋ยตัวนี้ฮะ
ครับ ครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูนะคุณลุงเรา
ครับ
mark กันไว้ที่ เชือกสีขาวนะฮะต้นที่เราใส่ปุ๋ยไป
ครับ
เรา mark กันไว้ที่เชือกสีขาวโดยบริเวณรอบๆต้นวันนี้เป็น ถือว่าโชคดีสำหรับเรานะครับเนื่องจากว่ามีดินอุดมสมบูรณ์ไปแล้ว
ครับ
นะครับหมายถึงว่าฝนตกนะฮะเพราะถ้าฝนตกวิธีการใส่ปุ๋ยก็ง่ายๆนะครับเนี่ยการใส่ปุ๋ยลงไปที่เราขูดดินออกมาเพื่อป้องกันปุ๋ยมัน
ฝนตกนะ อ๋อ
กระจายออกไปแค่นั้นเองแต่เราไม่ควรขุดนะฮะ
ครับ ครับ
โดยทั่วไปเราจะไม่ขุดมากนะฮะเนื่องจากว่าพื้นดินของคุณลุงเนี่ยดีมากหมายความว่าคือไม่ลาดชัน
ครับ
นะฮะสวนที่จังหวัดอื่นเนี่ยเช่นจังหวัดเลยนี่จะลาดชันมากเกินกว่า30องศาต้องขุดนิดหนึ่ง
ครับ
การขุดมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้รากตัดรากมันจะมีผลต่อยาง
ครับ
นะครับมันอาจจะไปสะดุดท่อน้ำเลี้ยงของยางอีกทีนะครับนะเราใส่ตรงนี้ประมาณ3ต้นนะฮะแล้วก็ไปด้านหลังผมอีก2ต้นนะฮะเดี๋ยววันนั้นนะอีกประมาณสัก3วัน30วันนะฮะเราจะตามมาดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับคุณลุงวันนี้ขอบพระคุณคุณลุงมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับ
วันนี้เราตามกลับมาดูยางหน้าตายซึ่งเราได้ใส่ปุ๋ยเข้าไปแล้วนะฮะอินทรีย์ตราดอกคูณนะครับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม ถึงวันนี้ก็ประมาณสัก50วัน50กว่าวันหรือประมาณ60วันนะฮะจากวันที่1พฤษภาคมมาถึงวันนี้29มิถุนายนนะครับเราใส่ปุ๋ยเข้าไปนะฮะผูกเชือกเอาไว้ว่าโอเคต้นนี้ยางหน้าตายเนาะ
ครับ
วันนี้เราตามกลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งฝนไม่ค่อยตก
ครับ
เนาะโอเคอ่ะ หนุ่มลองดูเอาหน้าไหนดูสิฮะอ่ะ
เอาหน้านี่แหละครับ
หน้าเดิมลองดูเคยสะกิดไว้ดูตอนหนึ่งนะฮะลองดูนะฮะว่าเป็นอย่างไรคุณผู้ชมดูนะฮะ
เคย
มีเริ่มสัญญาณแล้วครับ
มันไม่ค่อยได้กรีดเลย
มีสัญญาณไม่ค่อยได้กรีดเนาะ
ครับ
โอ้ยังไม่ถึงนี่เลยฮะเนี่ย ยังแค่ <laughs> สะกิดสะกิดครับคุณผู้ชมนี่คือสวนลุงตีนะฮะ มาแล้วคุณผู้ชม นะครับสวนคุณลุงตีที่อำเภอหลานทรายจังหวัด บุรีรัมย์นะครับนี่มาแล้วนะยังแค่สะกิดเลยหนุ่มนะดูโอ้โห นี่คือเริ่มออกมาแล้วนะครับ ยังไม่เคยกรีดเนาะ
ครับ
เรายังไม่เคยกรีดเนี่ยเป็น
มาย่างมีดเล็ก
หน้าแรก นะฮะคุณผู้ชมไหลออกมาแล้ว นี่คืออิทธิฤทธิ์ของปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกคูณที่อำเภอหลานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะสวนคุณลุงตี นะครับวันนี้นะฮะดูว่าคุณผู้ชมไหลมาแล้วนี่เวลา นะครับเท่าไหร่ฮะเนี่ยอีก15นาทีบ่าย4โมงเย็นของวันที่29มิถุนายนนะครับคุณผู้ชม ไหลมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่คือเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้กรีดต่อเนื่องถ้ากรีดต่อเนื่องเป็นไงฮะมันจะ
ออกดีกว่านี้
ออกดีกว่านี้
ครับ
นี่คุณผู้ชม ไหลมาแล้วนี่เป็นแค่สะกิดสะเกานะคุณผู้ชม นะเพราะฉะนั้นคือต้นอื่นนี่เป็นไงสวนอื่นที่ปกติกรีดไปแล้ว
กรีดบางต้น
กรีดบางต้นนะฮะไม่หมายถึงว่ายางปกติทั่วๆไปกรีดหมดแล้วตอนนี้เปิดหมดแล้ว
ครับ
นะครับเอามียางหน้าตายอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง นะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่เราทำการปลูกเชือกณวันนั้นนะฮะว่ากับยางปัญหายางหน้าตายเอาผมลองเลย อ่ะ ดูสิฮะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมดู มีสัญญาณที่ดีนะโอ้โห ออกมาแล้วนะแต่เป็นแค่สะกิดเนาะอันนี้ นะ คุณผู้ชมดู นะ นะโอ้โหเปลือกยางนิ่มไหม
นิ่มครับ
นิ่มนะโอ้โหนี่เป็นหัวใจหลักของปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกโคนคุณผู้ชมดูฮะ นี่ออกมาแล้วนะฮะนี่ นะครับโอ้โหเริ่มออกมาแล้วครับนี่ มาแล้วนะคุณผู้ชมดูมีทุกตานะทุกเม็ดนะ
ครับ
อย่างนี้เป็นไงฟื้นมา
ฟื้นอยู่ครับ
ฟื้นอยู่ในอดีตเป็นไงครับในอดีตนี่
มันตายแล้ว
ตายคือเป็นแบบขาว
ครับ
ไม่ใช่ขาวน้ำยาง
ครับ
ขาวเปลือกยาง
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะนี่ไหลมาแล้วเห็นไหมฮะ เป็นเพราะว่านะฮะถาม น้องคุณกรีดบอกว่ามีดแรกจะเป็นอย่างนี้เสมอใช่ไหมฮะหลังจากนั้นสัก4
ครับ
มีดเนาะ
ครับสีมีดด้ามีด
4 มีด5 มีดนี่ไหลตามมีดแน่ๆนะ
ครับ
คุณผู้ชม ดูนะฮะนี่คือ ต้นที่2ของสวนคุณลุงตี ที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์กับผลงานของปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกคูณครับคุณผู้ชม เราตามไปดูอีกสักต้นครับ
ตอนนี้ได้ใส่
นะอ่ะ ผมมาดูต้นนี้ อันนี้ต้นแรกนะฮะไหลออกมาแล้วนะครับยังไหลอยู่ต่อเนื่องนะฮะเราไม่ได้ตอกนะฮะให้ดูเห็นนะฮะ เดี๋ยวมาดูต้นหนึ่ง
ดีทีแรก
อ่ะคุณผู้ชมดูครับ เป็นอย่างไรนะฮะนี่อีกต้นหนึ่ง อ่ะสะกิดอยู่นะฮะสะกิดอยู่โอ้โหคุณผู้ชม
ออกดี
นี่คือต้นที่3นะฮะสวนคุณลุงตี ที่อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
พุ่งแล้ว
นะ
<laughs>
มาแล้วคุณผู้ชมเนี่ย มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ไหลมาแล้วนะฮะนี่ หน้าแรกอย่างนี้เสมอเนาะ
ครับ
หรือถ้าหยุดกรีดแล้วมาเปิดใหม่นะฮะก็โอเคจะช้าหน่อยถ้า3 มีด 4 มีดนี่รับรองมาแล้วครับคุณผู้ชม ไหลมาแล้ว โอ้โหมาแล้วนะฮะ นี่ปกตินะ
ฟื้นหมดเลย
ฟื้นหมดนะ
ครับ
เปลือกยางนิ่มฟื้นหมด นะครับนี่คือ ปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกคูณ ที่เราใส่ไว้นะต้นที่3กับสวนคุณลุงตี ฟื้น ทำหน่อยเมื่อกี้นะฮะช่วงรออยู่ข้างหลังนี่โอ้โหไม่รอนะ <laughs> ไหลแบบ
ไหลแล้วไม่ได้รอแล้ว
ไม่รอนะคุณผู้ชม <laughs> นี่อยู่กับกรีดสวนคุณลุงตีมากี่ปีแล้วฮะ
พ่อแกกรีดครับกรีดเป็น10 ปีแล้วครับ
เป็น10 ปี
ครับ
นะครับ ปกติตอนนี้เรามากรีดด้วยไหม
ผมไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มากรีดที่นี่
ครับกรีดคนละส่วน
คนละสวนกันเอาคุณพ่อดูแต่ว่าก็อยู่ในสวนของคุณลุงตีทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับ
นะที่มากรีดวันนี้เราจะเห็นว่าหนึ่งคือสิ่งที่ดีคือเปลือกยางเป็นไงครับ
นิ่มครับ
นิ่มนะ
ครับ
นิ่มขึ้นแน่ๆอันนี้หัวใจหลักสำคัญแล้ววันนั้นที่กรีดก็คือ หน้าแห้งหมดเนาะแต่วันนี้คุณผู้ชมดูข้างหลังผม ไหลเป็นหยดน้ำลงมาแบบโอ้โหต่อเนื่องคุณผู้ชมดูนะฮะ อันนี้เราให้เห็นกันว่า นะครับ นะช่วงเวลากับบ่าย3 โมงกับอีก50 นาทีนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ29 มิถุนายน นะครับเราตามกลับมาดูที่สวนคุณลุงตีนะฮะที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ดูครับ คุณผู้ชมไหล นะครับ เอาเป็นว่าโอ้โหอย่างนี้เป็นไงฮะคือแน่เนาะ ไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชมนี่คือปุ๋ยอินทรีย์ตราดอกคูณเพิ่มพูนณที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอละหาร